สบตากันปิ๊งปิ๊งครั้งแรก นี่นะคะ น้องหมาของเรานะคะ ก็เดินทางถึงประเทศไทยแล้วนะคะ นี่เราก็มาดูกันก่อนว่าไมโครชิปโอเคถูกต้องทุกอย่างนะคะ ไม่มีตกหล่นนะคะ ไม่สลับตัวแน่นอนนะคะจากนั้นนะคะเราก็เตรียมไปส่งเจ้าจิ๋วกันเลย พาน้องนะคะ ไปหาคุณลูกค้าที่จุดนัดหมายของเราค่ะ นี่เราก็ได้เจอกันแล้วนะคะ เวลานี้ที่เราคอยนะคะ น้องก็ได้เจอกับพ่อแม่ของเขานะคะ หรือว่าบ้านใหม่ที่เขาจะได้ไปเนาะนี่แรกๆนะคะเจ้าจิ๋วนะคะ ก็ตื่นเต้นยังไม่กล้าออกเนาะเป็นปกตินะคะ ในคุณลูกค้าก็ค่อยๆอุ้มออกมานะคะ น่ารักมากทุกคนดูนี่นะ ตัวนี้นิดเดียวเองนะคะ ทุกคนนี่แล้วเขาก็นะคะได้กอดกันนะคะ เป็นอ้อมกอดแรกน่ารักสุดๆน้องก็มองด้วยเห็นไหมทุกคน นี่นะคะ แล้วก็คุณพ่อน้องนะคะ ก็ได้ทำการอุ้มนะคะ ก็ได้ผลัดกันอุ้มนะ ก็แบบทักทายกันเนาะเป็นอ้อมกอดแรก เจ้าจิ๋ว Maltipoo ของเรานะคะ ก็จะมีความงงๆอยู่แต่ใดๆแล้วก็รายล้อมไปด้วยความรักก็ happy แหละ นี่นะคะ จากนั้นเนี่ยทีมงาน Tagnimal นะคะ ก็ให้คุณลูกค้านะคะ ดูเอกสารดูรายละเอียดของน้องต่างๆนะคะ เรียบร้อยถูกต้องนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ในวันส่งมอบน้อง บอกเลยว่าแบบน่ารักมากๆนะคะทั้งน้องทั้งคุณลูกค้า ขอให้น้องมีความสุขมากๆกับบ้านใหม่นะคะ ลงท้ายด้วยรูปนี้ <laughs> ใครสนใจนะคะ สามารถดูได้เลยที่แอป Tagnimal หรือ www.tagnimal.com นะคะ น้องน่ารักน่ารักเพียบเลย